จากปัญหาและจำนวนผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกล ได้รับบริการตรวจวินิจฉัย บำบัดรักษาโรคมะเร็ง ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก เรามีความมุ่งมั่นที่จะร่วมต่อสู้กับโรคมะเร็งกับทุกภาคส่วน เพื่อลดการเกิดการสูญเสียจากโรคมะเร็ง และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วย โดยเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มการเข้าถึงการรักษาที่เป็นเลิศ โดยร่วมกับพันธมิตรทั่วโลก ผู้ประกอบการ บริษัทโรงพยาบาลกรุงเทพระยองจำกัด ได้ก่อตั้งโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพระยองขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2565 ซึ่งเป็นโรงพยาบาลมะเร็งเฉพาะทางขนาดเล็ก รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนจำนวน 4 เตียง ในเครือ BDMS บริหารงานโดยทีมโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง และมีโรงพยาบาลวัฒโนสถเป็นที่ปรึกษา พื้นที่โรงพยาบาลทั้งหมด 8 ไร่ 28.2 ตารางวา อาคารชั้นเดียว พื้นที่ใช้สอยของอาคาร 1,680 ตารางเมตร ที่จอดรถ 85 คัน ที่ตั้งบ้านเลขที่ 218 หมู่ 2 ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เลขประจำอาคาร 2101 105 8768 เบอร์โทรศัพท์ 033 060 655 ผู้ดำเนินการสถานพยาบาล แพทย์หญิงวรรณภา ณ พัทลุง โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพระยอง เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่เกิดขึ้นตามปรัชญาของโรงพยาบาลกรุงเทพ คือ Advanced and Caring เพื่อดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วย Advanced Technology และ Caring คือการดูแลด้วยความห่วงใย เราจึงมีบริการแบบครบทุกมิติ คือมิติการรักษาทั้งทางกาย ใจ จิตวิญญาณ มิติการให้บริการตั้งแต่การป้องกัน การค้นหามะเร็งระยะเริ่มแรก การวินิจฉัย การรักษา การฟื้นฟู จนถึงการดูแลคุณภาพชีวิตหลังการรักษา มิติการบริหารที่ใช้การดูแลผู้ป่วยโดยเน้นคุณค่าในทุกช่วงการรักษา Value Based of Healthcare เน้นบริการรังสีรักษาและให้ยาเคมีบำบัด แบ่งพื้นที่ให้บริการเป็นสัดส่วน ประกอบไปด้วย แผนกฉุกเฉิน ห้องวัดสัญญาณชีพ ห้องหัตถการ ห้องตรวจ 4 ห้อง ผู้ป่วยใน 4 เตียง ให้ยาเคมีบำบัดรวม 6 เตียง ให้ยาเคมีบำบัด VIP 3 ห้อง ความพร้อมของอุปกรณ์เครื่องมือ ได้แก่ เครื่องไลแนก CT Sim ห้องผสมยาเคมีบำบัด รถ ambulance เครื่อง defib ระบบการตรวจสอบตามระยะเวลาที่กำหนด มีระบบการช่วยเหลือจากแผนกฉุกเฉิน และการ refer ผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง รวมถึงมีการซ้อมระหว่าง2โรงพยาบาล ระบบงานวิศวกรรมและระบบรักษาความปลอดภัย ได้แก่ CCTV มีรปภ. 24 ชั่วโมง Control Room Smoker Detector Fire Alarm ซ้อมแผนกฉุกเฉินโค้ด 5 ร่วมกับเทศบาล Generator ระบบไฟฟ้าสำรอง UPS ระบบน้ำสำรอง ระบบบำบัดน้ำเสีย เป็นต้น ใช้ทีมพนักงานในส่วนงานสนับสนุนจากโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง และใช้ Outsource Service ร่วมกันกับโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง ได้แก่ Lab CSSD ยาเวชภัณฑ์ ผ้า ขยะ และอาหาร โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพระยอง จะเป็นที่พึ่งของชุมชน ด้วยการบริการจากทีมบริการที่ให้บริการด้วยใจ และการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ที่มีประสิทธิภาพ ทีมพยาบาลที่ดูแลคนไข้อย่างเข้าอกเข้าใจ รวมถึงเทคโนโลยีของการรักษาที่ทันสมัย การเดินทางที่สะดวกสบายของผู้ป่วยในชุมชน โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพระยอง ห่างจากโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง 1.5 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 4-5 นาที โดยมีทีมแพทย์และสหสาขาวิชาชีพครบ ใช้ระบบ HIS เดียวกับโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง วิถีสมดุลของการรักษา มะเร็ง เราพร้อมดูแลคุณ โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพระยอง ขอบคุณค่ะ